สวยงาม
พามาชมกล้วยไม้แคทรียาสีม่วงอ่อนครับตรงนี้
นะ ราคาพิเศษกันเลยนะครับมาถ่ายรูปด้วยกันครับพี่กุ้งครับเชิญครับเดี๋ยวแนะนำกันเป็น
สีม่วงอ่อน ช่อ
โซนๆไปนะครับตอนนี้เรายังอยู่กันที่โซนของเครื่องของใช้ของฝากของที่ระลึกนะครับผ้าเมืองกระเป๋ารองเท้า
ครับ แคทรียาสีม่วงอ่อน
นะครับ
เกือบจะเป็นสีขาว
สินค้าแปรรูปต่างๆมากมาย
ตอนนี้มี5 ดอก
นี่ นะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับในช่วงนี้มีอะไรดีก็แนะนำกันไปนะครับต่อกันที่นุสมนผ้ามาที่นุสมนผ้าไทยกันได้ต่อด้วยทางด้านนี้ชนกฝ้ายแพรไหม
5 ดอก ช่อตอนนี้ แคทรียา สีขาวออกจะสีขาวแต่เป็นสีม่วงม่วงอ่อน
นะครับผ้าไหม
เขาเรียกสีม่วงสีครามครับ
ถักทอกันอย่างสวยงามพร้อมกับตราสัญลักษณ์นกยูงพระราชทานสีน้ำเงินเพื่อเป็นการการันตีแล้วก็บ่งบอกถึงอัตลักษณ์แล้วก็วิธีการขั้นตอนในการผลิตของผ้าแต่ละผืนนะครับใครที่เป็น
เกือบจะเป็นสีขาวครับ มีให้ชม แคทรียา
เขาเรียกว่าผู้ที่หลงไหลในเรื่องของผ้าไทยผ้าไหม
หาชมยากครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอ
นะฮะก็น่าจะรู้จักกันดี
ส่วนมากจะมีสีม่วงสีอะไรตรงที่เราเห็นแต่สี
นะครับก็จะมีให้เลือกมากมายหลากหลายลวดลายหลากหลายสีสัน
ครามหรือสีขาวนะแทบจะไม่มี
นะครับซื้อเก็บเอาไว้สะสมเอาไว้ก็ได้หรือจะซื้อเอาไว้ใช้เองซื้อไปมอบเป็นของให้เช่นเดียวกันครับ
ที่เป็นสีม่วงครับ สีคราม นี่ครับ
ราคาพิเศษแน่นอนแวะมาสอบถามเรื่องของราคาพูดคุยกับผู้ประกอบการโดยตรงกันได้เลยนะครับ
ตอนนี้ เวลามันออกดอกมันจะออกดอกเยอะมากครับ 1 2 3 4 5 6ช่อนี้จะมี
รวมถึง นัชนกแฮนด์เมด ก็จะมีผ้าพื้นเมืองเยอะแยะต่างๆมากมายนะฮะและอีกเยอะแยะเลยนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับในโซนของใช้ของฝากของที่ระลึกนะครับเหลืออีกโซนหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินไปกันที่นี้มีอะไรทานกันบ้างซื้อเสร็จปุ๊บเดินเข้าไปด้านในนะหาบรรยากาศดีๆริมบึงริมสระน้ำ
6ดอก ออกดอกก็เห็น ช่อนี้ 3ดอก กอนี้ก็มีอยู่
มีจุดสำหรับรับประทานอาหารให้กับทุกๆท่านกันด้วยนะครับ
6 ดอก นะกำลังบาน สีม่วงอ่อน ออกจะขาวฮะแต่เป็นสีม่วง
ซื้อเลยครับอร่อยและถูกแน่นอนการันตีโดยคุณกุ้งชวิสากุ้งโอเคอะไรนะ
ม่วงอ่อนหรือสีคราม
อาจารย์ชวิสาโอเค เริ่มกันที่ปลาเผาผักสดครับตัวละ99 บาทน้ำจิ้มรสแซ่บ
สีคราม
นะหรือว่าจะเป็นปลาหมึกย่างพร้อมกับน้ำจิ้มรสแซ่บไม้ละ 10 บาทครับไอต่างๆนะครับแก้วละ20
มีเหลืองนิดๆตรง ช่อกำมะหยี่
บาทมะนาวสดๆคั้นกันแบบสดๆใบบัวบกกระเจี๊ยบ
ครับ แคทรียา สีม่วงอ่อน
อกหักนั้นทานใบบัวบก ช้ำใน <laughs> นะน้ำมะพร้าวน้ำดื่มเย็นๆก็แวะมาสอบถามกันได้เลยนะครับ นี่มะนาวจากปูดิวนะครับ
ครับสวยงามมากครับแคทรียาสีม่วง
สดๆใหม่ๆกันเลยครับหรือจะเป็นหวานเย็นน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะร้อนๆแบบนี้นะสักถ้วยหนึ่งนี่ชุ่มฉ่ำนี่นะท็อปปิ้งก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายในราคาเพียงแค่ถ้วยละ
อ่อนหรือสีครามครับ
เท่าไหร่พี่อ๋อเรือเล็ก30เรือใหญ่
อันนี้เป็นสีคราม
อ๋อต่างกัน5 บาทเองอ่ะ
แล้วก็มีช่อกำมะหยี่สี ม่วงตรงปลาย
ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง